สวัสดีครับผม มาพบกับช่องนะครับ VIP Truck and Part นครปฐมนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บริษัทกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพามาเดินเล่นชม รถต่างๆนะครับ ที่ร้านเรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หก ล้อ สิบ ล้อ สิบสอง ล้อนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีละคัน นี่ รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว Hino เอฟ ซี สภาพสวยมาก ชุดแต่งเต็มเลย ถ้าใครอยากแต่งเยอะกว่านี้ อยากให้มันเต็มกว่านี้แล้วก็ติดต่อมาได้นะครับ อยากได้แบบไหนก็สามารถบอกได้เลยตามใจลูกค้า โอ้โห เครื่อง สุดยอด สุดยอด ให้ดูดีกว่า อดใจไม่ไหว ยกหัวนี่พอเราดึงปุ๊บก็ดีดตัวขึ้นมาเองเลยนะครับ เก็บทุกรายละเอียด เก็บทุกเม็ด เครื่องแห้งๆ เกียร์แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ เดินท่อนะครับ สแตนเลส สภาพกิฟเลย เป็นแท่นแหนบ ตัวเก็บน็อตเล็กๆนี่เก็บยันน็อตหมดเลยนะ โอ้ คันนี้บอกได้เลยว่าสภาพแม่งแจ่มมาก คันนี้ก็ไม่แพ้กันนะ Hino เอฟ ซี เหมือนกัน ดูสภาพ เก็บรายละเอียดเหมือนกันครับคันนี้ เครื่องมันโคตรโดน คันนี้น่าจะติดเครื่อง เจ โอ ห้า ดี นะ เจ โอ ห้า ดี อ่า เจ โอ ห้า ดี ครับ ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ โอ้โห ดูสภาพ ไปดูคันต่อไปดีกว่า เด็กก้าเราก็มีนะ สิบล้อแคะ คันนี้ คันนี้มาพร้อมกับเครื่อง หก เอช เค หก เอช เค นะครับ โอ้โห สภาพแม่งโคตรแจ่ม อันนี้เป็นเพลาเดียว ช่วงล่างแหนบนะครับ เพลาเดียว โอ้คัสซี คัสซีนี่บอกได้เลยว่าเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยเลยนะ ทุกอย่างสภาพ ของเราคัดมาอย่างดีนะ อยู่ภายในภายนอก สวยจัด เด็กก้านะครับ สิบล้อแค่นะ สนใจทักนะ มาต่อที่รุ่นใหญ่ดีกว่า โอ้โห รุ่นใหญ่นะ หัวลากนะครับ หัวลากซีรีส์เจ็ดนะครับผม เครื่อง อี สิบสาม เครื่อง อี สิบสาม ซี สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยแรงม้านะครับ โอ้นี่โอ้นี่คันนี้ คันนี้ คันนี้โหสุดยอด คันนี้รุ่นใหม่ รุ่นใหม่เลย ขากระจกนี้ติดที่ประตู คันนี้แม่งโคตรแจ่มโอ้คันนี้ใช้ได้ คันนี้ใช้ได้ โอ้เฮียวีเขาเก็บทุกเม็ดจริงๆ ร้านนี้แม่งเอาเรื่องว่ะ เก็บทุกเม็ด ดู ดู โอ้โห โอ้โห ยอด ผมมีไปถามเฮียเขาแล้วนะ ถ้าสมมุติว่า อ่า ชิ้นส่วนหรืออะไรตรงไหนเนี่ย ที่มันชำรุด มันรู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว ก็จับเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ อย่างเช่นตัวบังโคลนเนี่ย อันนี้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ เฮียเขาแจ้งว่าเปลี่ยนใหม่นะบังโคลน พวกขาจับบังโคลนเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็จานเทรลเลอร์เนี่ยก็เปลี่ยนใหม่สั่งตรงจากเยอรมันเลยนะครับ พวกสายลงสายลมนี่ก็เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ โอ้สุดยอด นี่ เท่าที่แอบดูมาเมื่อกี้นะ หัวลากทุกคันอ่ะ ดูเหมือนจะมีบันไดข้างทุกคันนะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว ส่วนภายใน โอ้ภายในใช้ได้ โอ้นี่ทุกคนผมบอกเลยนะ ร้านเนี้ย ภายในนะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เบาะทางร้านก็คุ้มให้ หุ้มให้ทั้งหมด เบาะซ้ายเบาะขวา เบาะนอนข้างหลัง ทุกอย่างทำความสะอาด ขัดฟอกเรียบร้อย นี่คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย ทุกคันเป็นแบบนี้หมด ใช้ได้ใช้ได้ ร้านนี้เขาเก็บทุกเม็ดจริงๆครับ ชุดแต่งเพียบเต็ม นี่อีซูจิก้า โอ้คันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเท่นะ นี่จิก้านะครับ รุ่นก่อนล่าสุด ไฟตั้งนะ สิบน็อต นี่สิบน็อตแล้วนะ นี่น่าจะเป็นเครื่อง หก ดับเบิลยู นะ หก ดับเบิลยู โอ้โหโคตรแรงบอกได้เลยว่าเครื่องตัวนี้แม่งโคตรแรงใครเอาไปนะเหยียบกันหัวติดเบาะเลยนะครับ หัวติดเบาะแน่ๆนี่ โอ้โหเก็บทุกรายละเอียดอะ ดูกันไปไวๆนะ นี่ก็อีกคันนะหัวลากโอ้โหคันนี้สีหวานแหวว เหมาะกับสาวๆสาวรถซิ่งนะ จัดคันนี้ไปบอกได้เลยว่า ตระการตา นี่พร้อมบันได อันนี้ท่อคู่ โอ้ย เฮียวีนี่เขาสุดจริงๆ เมกา เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็มาเป็น ดัม มาเป็นรถดัมนะครับผมดัมดินหินทรายได้หมดเลยนะ ช่วงกระบะดัมเนี่ยก็อยู่ประมาณ เท่าที่ผมวัดมาอยู่ประมาณ สี่เมตร ความยาวอยู่ประมาณสี่เมตรนะครับผม ระบบดัมนี่เราสั่งจากนอกเหมือนกันนะ เป็นดัมใหญ่นะครับผมไม่ใช่ดัมเล็ก แข็งแรงแน่นอน หัวลากอีกคันครับ รายละเอียดสเปคอะตรงกันทุกอย่างนะครับผิดกันแค่สี อีซูซุเด็กก้าครับ คันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ สีม่วง สดใสสวยงาม ทำเป็นกระบะนะครับบรรทุกหมู กระบะเฉพาะบรรทุกสุกรนะครับคันนี้ สวยสวยสวย ที่ร้านนะครับ วี ไอ พี เนี่ยเขามีรถอยู่หลายคันมากเลยนะครับ บางทีบางคนขับผ่านไปมาข้างหน้านะครับก็อาจจะเห็นแค่ว่าเฮ้ยมีอยู่แค่ เจ็ดแปด คันหรือเปล่าข้างหน้าไม่ใช่นะครับคลิปนี้เราจะมาบอกนะครับว่าที่ร้านเราเนี่ยมีรถนะครับต่ำๆก็ประมาณหนึ่งร้อยคันนะครับต่ำๆนี่นะครับ มีทุกแบบครับผม แต่หลักๆจะเน้นเป็นเป็นหัวแชสซีนะครับแล้วก็ ตัวกระบะเนี่ยเราก็จะทำ ตามแบบของลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าต้องการกระบะแบบไหนสามารถติดต่อแล้วก็บอกแจ้งรายละเอียดเราได้ทั้งหมดเลยเราทำตามลูกค้าทั้งหมดนะครับตามสเปคทั้งหมด นี่จะเป็นโซนข้างหลังนะครับ นี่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  ปีกนกปีกนก โอ้โห น่าเอาไปทำเวทีมากเลย นี่นะ มีหมดเลยนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยมีทั้ง ฮีโน่ อีซูซุ นะแล้วก็ มิตซูนิสสัน เอาเข้ามาครับเก็บทุกรุ่นจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างๆนะครับ ก็ โซนข้างๆก็จะจอดใน พวกที่เป็นรถเล็กลงมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ หัวปลาดุกนะครับหกสองเก้า เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับ คันนี้สวยนะครับ เอ็น เอ็ม อาร์ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับหน้ายักษ์ เอ็น พี อาร์ ครับผมพร้อมตู้นะครับ ใครอยากได้หัวจะเสี่ยงเดียวผมยกตู้ออกให้นะครับ เมกา เอฟ ซี ครับ สภาพเดิม นี่นะครับ บริษัทเรานะครับผมไม่ได้มีแค่รถอย่างเดียวนะครับ ก็ มีสินค้า พูดได้ว่าเกือบทุกชนิดดีกว่า เกือบทุกชนิดนะครับ หมวกหลังคาก็มีนะ อย่างเป็นพวกอุปกรณ์ช่วงล่างที่เป็นที่เป็นระบบถุงลมก็มีนะครับ รายละเอียดเล็กๆยิบยิบย่อยๆนะมีหมดเลย เครื่องยนต์หัวตัด เออหัวตัดเดี๋ยวผมพานี่ดูโซนนี้ โอ้โห โคตรอลังการ นี่นะครับ อลังการมาก ของที่นี่บอกได้เลยว่าเยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร บางชิ้นนะมีมีเข้ามานะครับ เข้ามายังไม่ถึงวันเลยนะ เรียบร้อย หมด ลูกค้าซัดไปหมด นี่เราก็จะพาดูกันคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไป อ่าเราจะพาชมสินค้าตัวไหนหรือว่ารถคันไหนอ่ะก็เดี๋ยว อ่าจะแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ยังไงก็ใครสนใจนะครับที่จะดูรถนะครับหรือว่าหัวเก๋งหรืออะไรต่างๆนะครับสามารถติดต่อหรือตรงมาที่บริษัทเราได้เลยนะครับผม อ่าบริษัทเราอยู่ตรงนครปฐมนะครับผมตรงข้ามกับ Global House นครปฐมนะครับ อ่าใกล้ๆกับแมคโครนะครับห่างจากแมคโครประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวข้อมูลนะครับ เราจะทิ้งไว้ใต้ใต้ลิงก์นี้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งไว้ นี่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขออนุญาตพอแค่นี้นะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ